พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เมื่อกำลังเผชิญหน้ากับความตาย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว ขอขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับที่ได้มีส่วนในการถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ในการเลี้ยงดูเด็กๆ71ชีวิตในโครงการนี้นะครับขอพระเจ้าประทานบำเหน็จพระพรให้กับทุกๆท่านที่มีส่วนในการถวายทรัพย์เข้ามานะครับไม่ว่าจะเล็กจะน้อยจะจำนวนเพียงใดไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็นครับ ความตั้งใจเจตนาของท่านทุกคนพระเจ้าได้ทรงรับรู้รับทราบและพระองค์จะอุดรูรั่วประทานบำเหน็จพระพรคุ้มครองและเปิดทางที่จะให้ท่านครอบครัวของท่านพันธกิจที่ท่านดูแลอยู่และทุกๆคนที่อยู่ในครัวเรือนของท่านนั้นได้รับการเพิ่มพูนเพิ่มเติมด้วยบำเหน็จพระพรอย่างมากมายนะครับ การให้การช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนการให้การช่วยเหลือผู้อื่นในพันธกิจของพระเจ้านั้นเราถือว่าเป็นการให้พระเจ้าทรงยืมนะครับ แน่นอนครับเมื่อพระเจ้ายืมพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมครับพระเจ้าจะพิจารณาตอบแทนปูนบำเหน็จมากมายให้กับเราทั้งหลายเกินกว่าที่เราจะนับได้เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ขอบำเหน็จพระพรเช่นเดียวกันนี้เป็นของพี่น้องทุกท่านที่ได้มีส่วนถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจนี้เข้ามาเช่นเดียวกันครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดพี่น้องท่านใด มีความประสงค์อยากจะมีส่วนในการถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนโครงการเลี้ยงดูเด็กๆบ้านพระคุณอุปถัมภ์นี้นะครับคุณผู้ฟังสามารถคลิกดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆในส่วนท้ายของรายการในช่อง YouTube ในช่อง Facebook ของเราข้อมูลต่างๆก็จะอยู่ช่วงท้ายๆของรายละเอียดของแต่ละรายการครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลขบัญชีก็ดีไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์หรือ ID Line ที่คุณผู้ฟังจะใช้เป็นช่องทางสื่อสารกับทางโครงการของเราได้นะครับขอพระเจ้าเมตตาอวยพระพรทุกท่านที่จะมีส่วนในการดูแลสนับสนุนพันธกิจของเราร่วมกันตลอดไปครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับก็จะเป็นการศึกษาต่อเนื่องจากตอนที่แล้วที่เราได้เรียนรู้ว่าไยรัสนั้นได้เข้ามาเฝ้าพระเยซูอัญเชิญให้พระเยซูเสด็จไปรักษาลูกสาวของท่านที่ป่วยหนักใกล้จะตายนะครับซึ่งไยรัสมาพบพระเยซูวิงวอนว่าลูกสาวเล็กๆของข้าพระองค์เจ็บเกือบจะตายแล้วขอเชิญพระองค์ไปวางพระหัตถ์บนเขาเพื่อเขาจะได้หายโรคและไม่ตาย ซึ่งพระเยซูก็ตอบสนองตอบรับการอ้อนวอนของไยรัสนะครับซึ่งพระเยซูคริสต์และสาวกของพระองค์ก็ได้เสด็จดำเนินไปพร้อมๆกับไยรัสเพื่อที่จะกลับไปบ้านของเขาจะได้ไปรักษาลูกสาวของเขานะครับแต่ว่าระหว่างทางนั้นมีผู้คนมากมายเบียดเสียดพระองค์มาห้อมล้อมพระองค์เอาไว้และมีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นโรคตกโลหิต12 ปีได้มาสัมผัสที่ชายฉลองที่เสื้อคลุมของพระเยซูคริสต์และนางก็หายโรคซึ่งเราก็อาจจะกล่าวได้ว่าเส้นทางการเดินทางไปยังบ้านของไยรัสนั้นถูกขัดจังหวะลงด้วยความต้องการการรักษาเช่นเดียวกันของผู้หญิงที่เป็นโรคโลหิตตก12 ปีคนนั้นแต่ว่าแม้จะเป็นการขัดจังหวะอย่างไรก็ตามในระหว่างทางนั้นพระพรของพระเจ้าก็ได้มาถึงผู้หญิงคนนั้นนางหายโรคและพ้นมลทินจากความเจ็บป่วยของนางนะครับและวันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องราวที่เป็นกระบวนการขั้นตอนที่พระเยซูคริสต์และสาวกของพระองค์เสด็จไปยังบ้านของไยรัสเราจะมาศึกษากันต่อนะครับในพระธรรมมาระโกบทที่5ข้อ35ถึงข้อ43นะครับพระธรรมมาระโกบทที่5ข้อ35ถึงข้อ43ได้บันทึกเอาไว้ว่า เมื่อพระองค์ยังตรัสไม่ทันขาดคำมีบางคนได้มาจากบ้านนายธรรมศาลาบอกว่า ลูกสาวของท่านตายเสียแล้ว ยังจะรบกวนอาจารย์ทำไมอีกเล่า ฝ่ายพระเยซูไม่ทรงฟังซึ่งเขาว่านั้น จึงตรัสแก่นายธรรมศาลาว่า อย่าวิตกเลย จงเชื่อเท่านั้นเถิด พระองค์ไม่ทรงอนุญาตให้ผู้ใดไปด้วยเว้นแต่เปโตร ยากอบและยอนน้องชายของยากอบ ครั้นพระองค์เสด็จไปถึงเรือนนายธรรมศาลาแล้ว ก็เห็นคนวุ่นวายร้องไห้คร่ำครวญเป็นอันมาก และเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปแล้วจึงตรัสถามเขาว่า ท่านทั้งหลายพากันร้องไห้วุ่นวายไปทำไม เด็กนั้นไม่ตายแต่นอนหลับอยู่ เขาก็พากันหัวเราะเยาะพระองค์ แต่เมื่อพระองค์ขับคนทั้งหลายออกไปแล้ว จึงนำบิดามารดาและสาวก3คนที่ตามพระองค์มานั้นเข้าไปในที่ที่เด็กหญิงอยู่ พระองค์จึงจับมือเด็กหญิงนั้นตรัสว่า ทาลิทาคูมิ แปลว่า เด็กหญิงเอ๋ยเราว่าแก่เจ้าว่า จงลุกขึ้นเถิด ในทันใดนั้นเด็กหญิงนั้นก็ลุกขึ้นเดินเพราะว่าเด็กนั้นอายุได้12ปี ในทันใดนั้น คนทั้งปวงก็ประหลาดใจอย่างยิ่ง พระองค์ก็กำชับห้ามเขาแข็งแรงไม่ให้บอกผู้ใดให้รู้เหตุการณ์นี้ แล้วจึงสั่งเขาให้นำอาหารมาให้เด็กนั้นรับประทาน คุณผู้ฟังครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ได้มีการบันทึกไว้ในพระกิตติคุณอีกเล่มหนึ่งด้วยนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยนะครับเพื่อว่าเราจะได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้ได้อย่างกว้างขวางในหลายๆมุมมองด้วยนะครับในพระธรรมลูกาบทที่8นะครับในข้อที่40ถึงข้อ42ในตอนแรกได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาแล้วประชาชนก็ต้อนรับพระองค์ เพราะเขาทั้งหลายคอยท่าพระองค์อยู่ นี่แน่ มีชายคนหนึ่งชื่อไยรัสเป็นนายธรรมศาลามากราบลงที่พระบาทพระเยซู อ้อนวอนพระองค์ให้เสด็จเข้าไปในตึกของเขา เพราะว่าเขามีบุตรสาวคนเดียวอายุประมาณ12ปีและบุตรสาวนั้นนอนป่วยอยู่เกือบจะตาย เมื่อพระองค์เสด็จไปนั้นประชาชนเบียดเสียดพระองค์ และในข้อที่49ถึงข้อ56ของพระธรรมลูกาบทที่8นั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อพระองค์กำลังตรัสอยู่ มีคนหนึ่งมาจากบ้านนายธรรมศาลาบอกนายว่า ลูกสาวของท่านตายเสียแล้ว ไม่ต้องรบกวนท่านอาจารย์ต่อไป ฝ่ายพระเยซูเมื่อได้ยินจึงตรัสแก่เขาว่า อย่ากลัวเลย จงเชื่อเท่านั้น และลูกจะหายดี เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในตึก พระองค์ไม่ทรงยอมให้ผู้ใดเข้าไป เว้นแต่เปโตร ยอน ยากอบ และบิดามารดาของเด็กนั้น คนทั้งหลายจึงตีอกร้องไห้ร่ำไรเพราะเด็กนั้น แต่พระองค์ตรัสว่า อย่าร้องไห้เลย เขาไม่ตาย แต่นอนหลับอยู่ คนทั้งปวงก็พากันหัวเราะเยาะพระองค์ เพราะเขารู้ว่าเด็กนั้นตายแล้ว ฝ่ายพระองค์จับมือเด็กนั้นตรัสว่า ลูกเอ๋ย จงลุกขึ้นเถิด แล้ววิญญาณจิตก็กลับเข้าในเด็กนั้น เขาก็ลุกขึ้นทันที พระองค์จึงตรัสสั่งให้เอาอาหารมาให้เขากินบ้าง ฝ่ายบิดามารดาของเด็กนั้นก็ประหลาดใจนัก แต่พระองค์ทรงห้ามเขาไม่ให้บอกผู้ใดให้รู้เหตุการณ์ซึ่งเป็นมานั้น คุณผู้ฟังครับ ผมอยากจะให้เราลองคิดใคร่ครวญดูนะครับว่าเราเคยได้รับการทดสอบความเชื่อของเรามากที่สุดเหมือนกับที่เหตุการณ์ในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ที่ไยรัสกับครอบครัวนั้นได้เข้าสู่บททดสอบความเชื่ออย่างเข้มข้นผ่านไปสดๆร้อนๆนะครับ จากประสบการณ์ของมนุษย์ของชาวบ้านของคนทั่วไปมองออกง่ายๆเลยว่าลูกสาวของท่านตายแน่ๆอาการแบบนั้นนะครับ แต่พระเยซูบอกว่าอย่าวิตกเลย อย่ากลัวเลย จงเชื่อเท่านั้น และความเชื่อของเขาก็บังเกิดผล พระเจ้าได้คืนชีวิตให้กับลูกสาวของเขาอีกครั้งหนึ่ง ตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้นะครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อไยรัสกำลังเผชิญหน้ากับความตายของลูกสาวท่านนั้น คนรับใช้ของท่านกล่าวว่า ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรบกวนพระอาจารย์แล้ว แน่นอนครับ โดยทั่วไปแล้วไม่มีใครจะแก้ไขความตายได้ ทุกคนถือว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดแล้วสำหรับมนุษย์ แต่พระเยซูได้ทรงนำไยรัสกลับไปสู่ความเชื่อในสิ่งที่ใครๆก็มองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้านั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ คุณผู้ฟังครับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวฝ่ายวิญญาณจิตนั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่กลับตาลปัตรหน้ามือเป็นหลังมือไปหมดเลยนะครับอย่างเช่นพระเยซูได้ตรัสไว้ในพระกิตติคุณมาระโกบทที่8ข้อ35ว่า ถ้าท่านไม่ยอมเสียชีวิตท่านก็จะไม่ได้ชีวิตรอด และในยอห์นบทที่12ข้อ24ได้บอกว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ตายไปไม่เน่าเปื่อยไปก็จะไม่งอกขึ้นจนเป็นต้นและเกิดผลมาก และในยอห์นบทที่11ข้อที่25ได้บอกว่าคนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีกแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วก็ตาม คุณผู้ฟังครับจากเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ทรงชุบชีวิตลูกสาวของไยรัสนายธรรมศาลาที่ตายไปแล้วที่ทุกๆคนก็รู้ว่าตายไปแล้วให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในเหตุการณ์วันนี้นะครับเป็นภาพเหมือนกับว่ามาระโกอยากจะชี้ให้เราได้มองเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับพระบุตรของพระเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์นี้นะครับว่าอีกไม่นานพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าก็จะสิ้นพระชนและพระองค์ก็จะฟื้นคืนพระชนเพราะเหตุการณ์นี้เป็นหมายสำคัญเป็นปริศนาธรรมที่เล็งไปถึงเหตุการณ์สิ้นพระชนและคืนพระชนของพระเยซูนะครับแต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้พระเยซูคริสต์พระองค์ได้กระทำพันธกิจของพระองค์ในการขับไล่ความมืดความเจ็บปวดความกลัวและความโศกเศร้าออกไปจากชีวิตของผู้คน รอบๆตัวเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ จึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายที่จะลุกขึ้นจากที่ที่เราอยู่นั้นมากระทำกิจร่วมกับพระองค์ในการขับไล่ความมืดขับไล่ความเศร้าโศกความกลัวความเจ็บปวดออกไปจากชีวิตของผู้คนที่เรามีโอกาสได้พบเจอเขานำเขาให้เข้ามาพบกับพระเยซูได้พบกับแสงสว่างและได้รับชีวิตจากพระเยซูนะครับ อยากจะให้เราลุกขึ้นมาปรนนิบัติรับใช้พระเจ้านำผู้ที่อยู่ใกล้ความตายให้รู้ว่าความตายไม่ใช่จุดจบแต่ความตายนั้นเป็นเพียงเงาของเมฆที่บดบังความสว่างของดวงอาทิตย์เพียงชั่วครู่เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อ54ข้อ55ได้กล่าวเอาไว้ว่า ความตายก็ถูกกลืนเข้าในชัยชนะแล้วโอ้ความตายชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหน โอ้ความตายเหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหน ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเยซูคริสต์นำเราให้เห็นชัยชนะให้เห็นแสงสว่างที่ผ่านมาทางการเสียสละของพระองค์เองนะครับดังนั้นจึงอยากจะให้เราเข้มแข็งและดำเนินต่อไปในการติดสนิทอยู่กับพระเจ้าผ่านพระคำของพระองค์ครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรเพิ่มเติมความเชื่อให้กับทุกๆท่าน สวัสดีครับ
บนไม้กางเขนข้าเห็นความรัก ทั้งความทุกข์หนักที่พระต้องทน โอ้พระเยซูยอมสู้วายชน โลหิตหลังล้นท่วมทนกายา นี้และรอยระลึก แห่ง ความรักอันใหญ่หลวง ทรง ไว้ชนเพื่อคนทั้งปวงที่ตกห่วงเหวแห่งความบาป เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาเชิญมาเชิญมาเชิญ เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาหาพระเยซู เขาเอาน้ำสารเป็นมุงตูสูง บนพระเศียรพระองค์ทรงทนไว้ เขายอเย้ยว่าอย่างนาอาบอาย และถมน้ำลายรถใส่พระองค์ นี้และรอยระลึก แห่ง ความรักอันใหญ่หลวง ทรง ไว้ชนเพื่อคนทั้งปวงที่ตกห่วงเหวแห่งความบาป เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาเชิญมาเชิญมาเชิญ เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาหาพระเยซู พระถูกโบยตีไม่มีเรี่ยวแรง ถูกทวนทิ่มแทงน้ำและเลือดไหล พระหัตถ์พระบาทถูกตอกตรึงไว้ จนถึงความตายบนไม้กางเขน นี่แหละรอยระลึก แห่งความรักอันใหญ่หลวง ทรงไว้ชนเพื่อคนทั้งปวง ที่ตกห่วงเหวแห่งความบาป เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาเชิญมาเชิญมาเชิญ เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาหาพระเยซู